ภารกิจสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬประจำเดือนมกราคม 2564 4 มกราคม 2564 นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬประชุมคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดบึงกาฬกรณีผู้เดินทางจากพื้นที่สีแดงต้องกักตัวพบเสี่ยงสูงต้องตรวจหาเชื้อเสี่ยงต่ำให้ท่องเที่ยวเฝ้าระวังด้วยมาตรการ DMHTT เข้มข้น 6 มกราคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนตามที่มีสถานการณ์ระบาดของโรคโควิด -19 ภายในประเทศซึ่งจังหวัดบึงกาฬอยู่ในพื้นที่เฝ้าระวังสูงและมีมาตรการสำหรับบุคคลที่เดินทางเข้าสู่จังหวัดบึงกาฬจะต้องได้รับการประเมินความเสี่ยงโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขลงทะเบียนใน QR Code เมื่อพิจารณาแล้วว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงจะต้องดำเนินการเก็บสิ่งส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการและกักตัว 14 วันเตรียมความพร้อมรับรองสถานการณ์ฉุกเฉินโดยได้สำรองเวชภัณฑ์เช่นหน้ากากอนามัยชุดอุปกรณ์กันน้ำ PPE ยาเวชภัณฑ์ต่างๆไว้รองรับสถานการณ์ระบาดอย่างเพียงพอตลอด 24 ชั่วโมง 7 มกราคม 2564 เวลา 7 นาฬิกานายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬมอบหมายให้ทีมกลุ่มภารกิจตระหนักรู้สถานการณ์และทีมกลุ่มภารกิจปฏิบัติการร่วมกับโรงพยาบาลบึงกาฬและเครือข่ายบริการสุขภาพตรวจคัดกรองกลุ่มเสี่ยงสอบสวนโรคค้นหาผู้สัมผัสกลุ่มเสี่ยงสูงและผู้สัมผัสเกี่ยวข้องเพื่อตรวจหาเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ณ โดมโรงพยาบาลบึงกาฬอนึ่งผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเกี่ยวกับสถานบันเทิง 7 มกราคม 2564 เวลา 9 นาฬิกานายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนจากกรณีสถานบันเทิงแห่งหนึ่งในจังหวัดบึงกาฬผู้สัมผัสที่เกี่ยวข้องกับสถานบันเทิงแห่งนี้ซึ่งอยู่ระหว่างรายงานตัวเพื่อประเมินความเสี่ยงและรับการตรวจยืนยันผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬได้มีคำสั่งให้ปิดสถานบันเทิงและโรงแรมดังกล่าวเป็นเวลา 14 วัน 8 มกราคม 2564 นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬจัดทีมการสนับสนุนทีม CDCU เพื่อช่วยปฏิบัติการสอบสวนโรคจังหวัดสมุทรสาครระหว่างวันที่ 9 ถึง 22 มกราคม 2564 8 มกราคม 2564 เวลา 9 นาฬิกานายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬพร้อมด้วยคณะผู้บริหารร่วมประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดบึงกาฬครั้งที่ 2/2564 กรณีโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 พิจารณาเตรียมความพร้อมโรงพยาบาลสนามการจัดสถานที่กักกันและการเสนอของงบประมาณ 11 มกราคม 2564 เวลา 9 นาฬิกานายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬเป็นประธานพิธีเปิดการอบรมบุคลากรสาธารณสุขเรื่องการใช้กัญชาทางการแพทย์และการปลูกกัญชาในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจังหวัดบึงกาฬประจำปีงบประมาณ 2564 จัดอบรมแบ่งออกเป็น 2 รุ่น ระหว่างวันที่ 11-12 มกราคม 2564 11 มกราคม 2564 เวลา 10 นาฬิกา นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬ มอบหมายให้รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬและคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการด้านการแพทย์และสาธารณสุข เครือข่ายจังหวัดบึงกาฬ ร่วมประชุมซักซ้อมแนวทางการปฏิบัติตามมาตรการ ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกล โดยมีนายนฤชาโคสาศิวิไล รองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ เป็นประธาน ไปยังเครือข่าย 8 อำเภอ 12 มกราคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬ มอบหมายให้นายสมชัยคำหงสา รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬ เป็นประธานพิธีเปิดการอบรมบุคลากรสาธารณสุข เรื่องการใช้กัญชาทางการแพทย์ และการปลูกกัญชาในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจังหวัดบึงกาฬ ประจำปีงบประมาณ 2564 รุ่นที่ 2 14 มกราคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬ เป็นประธานการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ด้านการสื่อสารสุขภาพ ในสถานการณ์แพร่ระบาดโรคติดต่อไวรัสโคโรนา 2019 ปีงบประมาณ 2564 18-19 มกราคม 2564 นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬ มอบหมาย นายแพทย์สุรพงษ์รักษวุฒิ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬ เป็นประธานการประชุมคณะทำงานพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศยุทธศาสตร์ โรคไม่ติดต่อแบบบูรณาการระดับเขต ครั้งที่ 1/2564 21 มกราคม 2564 นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬ เป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรมบรรยายบุคลากรสาธารณสุข เรื่องการจัดตั้งคลินิกกัญชาทางการแพทย์ แบบบูรณาการในโรงพยาบาล 22 มกราคม 2564 นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬ จัดทีมการสนับสนุนทีม CDCU เพื่อช่วยปฏิบัติการสอบสวนโรคจังหวัดสมุทรสาคร ระหว่างวันที่ 9 ถึง 22 มกราคม 2564 ร่วมกับจังหวัดในเขตสุขภาพที่ 8 นั้น ได้ครบกำหนดเดินทางกลับ จากสถานที่กักตัวต้อนรับผู้กล้าของจังหวัดบึงกาฬ ณ บ้านพักเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงโขงหลง